ผมมาแชร์ประสบการณ์อันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าปิดอันเก่านะ เพื่อเปิดทางอันใหม่ ใน อดีตผมไม่เข้าใจเลยว่า ไอ้สิ่งที่เขาเคยพูดในความหมายเนี้ยคืออะไรนะครับ แล้วมันมาโดนกับตัวก็เลยเข้าใจเหมือนแต่ก่อนอ่ะผมขายสติกเกอร์ใช่ป่ะช่วงแรกมันก็ไม่ได้หรอก แต่พอช่วงนึงที่มันบูมอ่ะ กราฟมันจะพุ่งขึ้นแบบนี้เรื่อยๆเลย เสร็จแล้วมันก็จะมีจุดอิ่มตัว แล้วก็ down ลงนี่คือธรรมชาติของธุรกิจ ตอนที่มันช่วงมันตกลงมานะครับ แล้วก็แบบยอดขายมันก็น้อยลงกำไรก็น้อยลง จนถึงขั้นวิกฤตแล้ว แต่ผมก็ยังทู่ซี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ไม่มีคนช่วยเหลือ หรือจะมาแบบยื่นข้อเสนอบางเรื่องก็รู้สึกว่าเราก็ รับไม่ได้ในสิ่งที่เขายื่นข้อเสนอให้เรา ตอนที่ผมเพิ่งมาคิดได้คือ ปิดทางอันเก่า แล้วไปเปิดทางอันใหม่ความหมายคือ ผมก็มองธุรกิจอื่นแทนครับ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าจะทิ้งสิ่งที่จุดกำเนิดที่ผมสามารถที่จะกลับมาฟื้นอะไรได้นะครับ ผมก็ยังปล่อยอย่างนั้นอยู่ แต่แค่ไม่ได้โฟกัสมัน แต่แค่เอาระบบอะครับเข้ามาเพื่อให้มันทำงานของมันเองต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วผมก็มาโฟกัสจุดใหม่ ในจุดใหม่ที่โฟกัสก็คือตอนนั้นผมมองว่าตอนที่สติกเกอร์มันเริ่ม down อะมันมีแค่คนกลุ่มหนึ่งที่ยัง ยึดมั่นยังสนุกกับมันอยู่ แต่ผมมาเห็นอีกจุดหนึ่งก็คือ การที่เราอ่ะจะมาทำ บนโซเชียลโดยใช้ LINE OA แล้วธุรกิจมันเยอะมาก มันเยอะมากนะครับ มันเยอะทุกอาชีพมันมีเต็มไปหมดเลย ผมเลยเห็นโอกาสว่าเออเนี่ย ถ้าเราเจาะกลุ่มแค่กลุ่มเดียวในกลุ่มสติกเกอร์ ผมอาจจะไปไม่รอดก็ได้ ผมก็เลยเห็นจังหวะนี้แหละ ก็เลยไปหาธุรกิจอะไรก็ได้ ที่มันไปเครื่องมือก็ได้นะครับ ที่ไปเสริมธุรกิจ แล้วมันเต็มไปหมดเลยในธุรกิจบ้านเรา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าสมมติว่าเราไปช่วยธุรกิจนี้แล้วธุรกิจนี้เขาไปไม่รอดแล้ว เขาเลิกไป มีเด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็ยังมาทำธุรกิจแบบนั้นอยู่ ซึ่งธุรกิจเดียวกันอ่ะ มันไม่มีใครที่จะสำเร็จทุกคน อันเนี้ยผมก็เลยเข้าใจมุมนี้เลย เออเฮ้ยเป็นการปิดโอกาสอันเก่า เพื่อไปเปิดโอกาสอันใหม่ เราอย่าไปดันทุลังนะบางทีมันทำให้เราเหนื่อย กับสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่กระแสแล้วหนึ่งนะ อาจจะไม่ใช่เทรนด์ในตอนนั้น แล้วก็ ธุรกิจนั้นอาจจะถูกแบกรับต้นทุนที่สูงมาก หรือเป็นการเจอราคาแข่งตัดราคากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีกลยุทธ์หลาย ๆ อย่าง แต่ผมเห็นเครื่องมือนี่แหละ ที่มันจะต้องเข้าไปช่วยในทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรม ผมก็เลยฟื้นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเพียงเพราะคำนี้เลยนะครับ ก็คือว่าปิดโอกาสเก่าๆอ่ะตัดโอกาสเก่าๆอ่ะเพื่อเปิดโอกาสใหม่ อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดมาเสมอ แต่ผมก็ไม่เข้าใจจนผมเพิ่งจะมาเข้าใจช่วงหลังนะ ก็เลยมาอธิบายก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนได้ลองดูว่าตอนนี้เรากำลังจะเตรียมปิดโอกาสเก่าๆของเราเนี่ยไปสร้างโอกาสใหม่ๆของเราหรือยังนะครับ อันนี้ลองดูนะว่าเราเป็นแบบไหนนะ ส่วนถ้าใครสงสัยยังไงนะ สามารถที่จะมาถามได้นะ คอมเมนต์ถามได้ว่าผมเริ่มยังไงแล้วผมเจออะไรบ้างนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เก่งนะ แต่ผมแชร์ประสบการณ์ที่ผมเจอได้แล้ว วันนี้มันไม่ใช่แบบเดิมอ่ะ ผมก็เลยกล้าออกมาพูดตรงนี้นะครับ ไม่งั้นผมก็คงไม่กล้ามาพูดว่าเออผมเคยผ่านมันแล้วจริง ๆ อันนี้ทุกคลิปที่ออกมานะครับผมพูดจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะ